ใช้ชีวิตหนึ่งวันด้วยคาถา harrypotter ห้องนี้มันมืดไปหน่อยเนี่ย ต้องเปิดไฟละ
Lumos.
จริงๆผมเพิ่งลาออกจากฮอกวอตส์มา กลับมาอยู่บ้านเป็น NEET ห้องนี้มันล็อกนี่หว่า
Alohomora.
อ่ะสะเดาะกรเข้าได้แล้ว วันนี้ต้องทบทวนคาถาที่ใช้บ่อยก่อน หิวจัง
Incendio.
มื้อนี้สงสัยต้องมาม่า กินมาม่าอยู่ดีก็หิวน้ำ แต่น้ำหมด
Aguamenti.
แล้วน้ำในแก้วก็เพิ่มมาเองได้ไงไม่รู้ครับ สะดวกสบายจริงๆพอมีคาถา
Expelliarmus.
อันนี้คาถาปลดมือถือ เอ้ยคาถาปลดอาวุธครับ จริงๆ พี่เขาปวดขี้เลยเข้าห้องน้ำมาครับ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูดายของพังก็ช่วยซ่อมให้
Reparo.
เอารางวัลน้องกตัญญูไปเลย แต่ตอนนี้รีโมทมันไกลตัวผมไปหน่อยอะ
Accio.
คาถาบางทีก็ทำให้เราขี้เกียจขึ้น
Wingardium Leviosa.
อันนี้คาถาย้ายที่แมวครับ <laughs> ก็คือคาถานี้ทำให้เราควบคุมวัตถุให้ลอยไปตามที่เราต้องการ และคาถานี้โคตรจะหล่อเลยครับ
Expecto Patronum.
สามารถเก็บถุงขยะที่ลอยเกะกะได้ และนี่ก็คือสิ่งที่โรงเรียนไม่เคยสอนผม
Aclucimoso.
ร่ายเวทพร้อมกันสองมือครั้งแรก เฮ้ย ก็ประสบความสำเร็จ